ครัวคุณย่าอาหารเหนือ สวัสดีเจ้า วันนี้คุณย่าจะแก๋งหน่อไม้ส้ม หน่อไม้ส้มใหม่เจ้า เป๋นหน่อใหม่ หน่อไม้หวานตี้คุณย่าไปเก็บมา สับ ดองทิ้งไว้ 2 คืนเจ้า ส้มละ แก๋งใส่กุ้ง กุ้งตั๋วใหญ่ๆ ใส่กุ้งตั๋วใหญ่ๆ เลยเจ้า แล้วก็ปูนิ่มสองตั๋ว ใส่ปูนิ่มค่ะ ใส่ปูนิ่มสองตั๋ว ใส่กุ้งห้าตั๋ว กุ้งตั๋วใหญ่ๆ เจ้า ปูนิ่มแมคโครเจ้า <coughs> ส่วนนี้เป๋นพริกแก๋ง กระเทียม พริก พริกขี้หนู แล้วก็พริกสีแดงนี่ พริกจินดาแดง หอมแดง ขมิ้นเจ้า ส่วนนี้หัวใจสำคัญ กะปิกับปลาร้าค่ะ ปลาร้าบด ห้าหมู่เจ้า ปลาร้าบด กะปิ ส่วนนี้เป๋นต้นหอมผักชี แล้วก็ก้อมก่อ ก้อมก่อเมืองเจ้า บ่ใจ้โหระพา แล้วก็บ่ใจ้ใบแมงลักนะเจ้า เป๋นก้อมก่อเมือง มันคนละกลิ่นกั๋นเจ้า ใบมันหน้าต๋ามันคล้ายกั๋น หน้าต๋ามันคล้ายมาก แต่มันจะคนละกลิ่นกั๋น เฮามาแก๋งหน่อไม้ส้มกั๋นเลยเจ้า คุณผู้ชม คุณย่าตั้งหม้อไว้แล้วเจ้า ใส่หน่อไม้ส้มลงไปก่อน คุณย่าจะเอาตึงน้ำมันนะเจ้า มันจะได้มีรสชาติส้มๆ เพราะว่าเฮาล้างสะอาดแล้วถึงมาทำหน่อไม้ส้ม ใส่ไปเลยค่ะ ทีนี้ก็เปิดไฟต้มเลย เดี๋ยวต้องเติมน้ำนะคะ คุณย่าเติมน้ำเจ้า แค่นี้ ต้มหน่อหื้อสุกก่อนเจ้า ระหว่างรอตี้เฮาต้มหน่อ คุณย่าจะมาทำกุ้ง ตัดเอาส่วนเกินมันออกค่ะ ตัดตรงนี้แหลมๆ มันจะมีขี้ตี้หัวเจ้า ใช้กรรไกรจิกออกเลย เห็นไหมคะ นี่ เอาขี้มันออกแล้ว เสร็จแล้วก็แกะ แกะเปลือกเลยค่ะ แกะเปลือกออก แล้วก็ก่อยๆ แกะเปลือกตี้หัวมัน เดี๋ยวมันมันจะหลุดเจ้า มันกุ้งนี่แหละอร่อยที่สุด ทีนี้เฮาก็จะมาผ่าหลังเจ้า ใช้มีดกรีดข้างหลังมันนะคะ ดึงเอาเส้นดำๆ ออก บางตั๋วก็บ่ค่อยมีนะคะคุณผู้ชม บางตั๋วก็จะมีนักเลย แบบนี้เจ้า คุณย่าแกะกุ้งเรียบร้อยแล้วเจ้า ผ่าหลังเรียบร้อย ล้างแล้ว พักไว้ก่อนเจ้า ส่วนของปูก็บ่ต้องเยียะหยังเลยเจ้า แค่ตัด ตัดหื้อมันเป๋นชิ้นเล็ก แบบนี้เจ้า ใสๆ เลย คุณย่าจะตัดเกิ่งตะอั้นเจ้า ปูนิ่มกินได้ทุกส่วน เรียบร้อยแล้วเจ้า ทีนี้เฮาก็จะมาต๋ำพริกแกงกั๋นเจ้า ใส่กระเทียม ต๋ำกระเทียมก่อน ใส่ขมิ้น ใส่พริกเลยเจ้า พริกนี่ใผชอบเผ็ดใส่นักๆ ได้เลยเจ้า 2 เม็ดนี่คุณย่าจะเอาไว้ลอยในหม้อแก๋งเจ้า พอพริกละเอียดได้ตี้แล้วใส่หอมแดงเจ้า หอมแดงนี่ใส่ทีละหัวนะคะ มันกระเด็นเจ้า เอาให้บุบก่อน ทุบหัวแล้วก็ตำ ไม่งั้นกระเด็นค่ะ ใจ๊ครกใหญ่นี่ดีไปอย่างเจ้า มันกระเด็นได้บ่ไก๋ เป๋นครกเล็กๆ นี่กระเด็นหมดเลย พอได้ตี้แล้วทุกอย่าง ใส่กะปิกับปลาร้าลงไปเลยค่ะ ปลาร้าบด ต๋ำหื้อเข้ากั๋นก็เรียบร้อยแล้วเจ้า พริกแกงเราเรียบร้อยแล้วค่ะ เฮาต้มหน่อไว้ได้หลายนาทีแล้วนะเจ้า ต้องต้มหื้อครบ 10 นาที หน่อไม้ทุกชนิดมีพิษของตัวเองนะคะ ต้องต้ม 10 นาทีค่ะ เป็นอย่างน้อย ต้มต่อเจ้า จ๋นกว่าจะครบ 10 นาที ระหว่างตี้รอหน่อตี้เฮาต้มไว้ หน่อไม้ส้มตี้เฮาต้มไว้ หั่นผักไว้รอเลยเจ้า กอมก่อ กอมก่อ อันนี้ภาคกลางบ่ฮู้ฮ้องว่าอะหยังเจ้า มันบ่ใจ้ใบแมงลัก มันก็บ่ใจ้ใบโหระพาตวย คนละกลิ่นเจ้า ภาคกลางไม่ทราบเรียกอะไรนะคะ มันน่าจะมีภาคกลาง มีที่ภาคเหนือค่ะ หั่นผักไว้รอเลย เดี๋ยวพอแก๋งสุก ชิมรสชาติหื้อได้ตี้ แล้วเฮาก็จะใส่ผัก โรยผักนี่ลงไปเจ้า จะได้มีกลิ่นหอมๆ พักไว้ก่อน 10 นาทีผ่านไป ใส่พริกแก๋งเลยเจ้า พริกตี้เฮาตำตะกี้ ใส่ลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวถ้าน้ำมันแห้ง เฮาจะเติมน้ำเจ้า ท่าทางจะแห้งแต๊ละ เดี๋ยวต้องเติมน้ำก่อนนะคะ คุณย่าเติมน้ำแล้วเจ้า รอหื้อน้ำเดือด คุณย่าใส่ซุปก้อนลงไปหนึ่งก้อน ซุปหมูเจ้า ทีนี้ก็รอหื้อมันเดือดก่อน น้ำเดือดแล้วเจ้า ทีนี้เฮาก็ใส่ปูใส่กุ้งลงไปเลย ปูนิ่ม แล้วก็กุ้ง ทีนี้ก็รอหื้อมันสุกเจ้า ว้าว กุ้งตัวใหญ่ๆ กุ้งตัวใหญ่ๆ เจ้า โอ้โห น่ากินจัง น่ากินมากค่ะ ปูกับกุ้งสุกเรียบร้อยแล้วเจ้า จิมรสชาติเลย คุณย่าจิมแล้วอ่อนน้ำป๋านิดนึง เติมน้ำปลานะคะ ใผตี้กิ๋นผงชูรสใส่เลยเจ้า ใผบ่กิ๋นบ่ต้องใส่ น่ากินมากเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วเจ้า ปิดไฟเลย ใส่ผักตี้เฮาหั่นไว้เจ้า ก้อมก่อ ต้นหอมผักชี ว้าว หอมมากค่ะ น่ากิ๋นจังเลย ทีนี้เฮาก็จะตักละ ตักกั๋นชามโตๆ เลยดีกว่า นี่เลย ชามใหญ่ๆ แบบนี้เจ้า กุ้งตั๋วโตๆ โอ้โห กุ้งใหญ่ดีขนาดเจ้า กุ้งใหญ่ดีมาก คุณผู้ชม คุณย่าตักแล้วเจ้า น่ากินมากเลย กุ้งตั๋วโตๆ ใส่ปูนิ่ม โอ้โห หอมค่ะ ชิมก่อน อร่อย แซ่บสุดฤทธิ์ ว้าว น่ากินมากเลย โอ้โห กุ้งค่ะ กุ้งตั๋วโตๆ ใส่ปากบ่ได้ค่ะ ต้องหั่น ต้องตัดครึ่งนะคะ ตั๋วใหญ่มาก ตัดสามท่อน ร้อน แก๋งฮ้อนมาก แก๋งก็ฮ้อนเจ้าคุณผู้ชม อากาศก็ฮ้อน ข้อนึ่งเจ้า ต้องจุ่มแบบนี้เลย อร่อย ต้องลองปู ปูค่ะ ปู ปูนิ่ม ปูนิ่ม ขาหยังมันนิ่มหมดเลยนะเจ้า ต้องใจ๊มือเจ้า เนื้อนักเจ้า เนื้อแน่น บ่ใจ้หลวมๆ เนื้อแน่น เนื้อเยอะ ขามันกิ๋นได้เจ้า เพราะมันนิ่ม อร่อย กระดองทุกอย่างนิ่มหมด ลุยมือแล้วเจ้า ใส่ไปเลยทั้งขา หน่อไม้ หน่อไม้ หน่อไม้ดอง 2 คืนเจ้า อร่อย 2 คืนนี่ส้มเลยนะเจ้า บ่ต้องเติมมะนาว ทีแรกคิดว่าจะได้เติมมะนาว อร่อยเลย เปรี้ยวเลยค่ะ อร่อยมาก ลองไปทำต๋ามกั๋นดูนะเจ้า อย่าลืมนะเจ้า ฝากติดต๋ามครัวคุณย่าอาหารเหนือตวยเจ้า เจอกั๋นคลิปหน้าค่ะ